Feels like heaven's not so far away. Tell me, can you hear the symphony?
โอเคหวัดดีทุกคนนะครับผมวันนี้จะมาเล่น Mace นะครับผ้าคลุมเป็นคาริออนนะครับผม tier อะไรก็ได้เอาที่พลังเราเข้าได้นะเพราะว่า tier เยอะไปมันก็แค่อ่าลด cooldown ไม่ได้ช่วยอะไรมากแถมลดไม่เยอะด้วยหมวกเนี่ยเป็นหมวกอะไรก็ได้นะครับของสายเวทเอาที่เรามั่นใจผมใช้เป็นพิษเพราะว่ามันช่วยตีบอสได้แล้วก็เวลาเจอศัตรูที่แบบเขาหนีเราเราเปลี่ยนเป็นพิษได้เราไม่ต้องใช้ผักแต่ปกติโดยตามธรรมชาติแล้วเนี่ยเราต้องใช้เป็นผักเมื่อเจอกับศัตรูทั่วไปนะที่แบบเขาไม่ได้หนีเราเขาวิ่งใส่เราอ่ะ เสื้อเป็น wind walk นะครับเอาไว้รี skill คือหมายถึงว่า wind walk แล้วรอ skill cooldown มาอีกรอบอะอ่ะรองเท้าเป็นอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าใช้ skill วิ่งอันแรกเนาะหรือไม่ก็ใช้ skill วิ่งอะไรก็ได้ที่มัน cooldown เร็วอะประมาณสามสิบวิเพราะ Mace มันต้องวิ่งบ่อยเนาะ อ่าส่วนตัว Mace เองเนี่ย skill เคลียร์มอนเนี่ยผมใช้แบบนี้นะครับแต่ถ้าเจอคนปุ๊บก็จะเปลี่ยนเป็น root เนาะซึ่ง root เนี่ยมันใช้ได้หลายสถานการณ์กว่าคือมันยืดหยุ่นกว่าเนื่องจากว่ามันใช้ไล่จับก็ได้หรือไม่ใช้หนีก็ได้แต่ถ้าเป็นทุบเนี่ยคือมันจะใช้ได้ด้านเดียวก็คือในการต่อสู้ส่วนหนีเนี่ยมันก็จะเหลือแต่ ulti กับรองเท้าที่หนีได้ซึ่งถ้าเจอศัตรูที่แบบเป็น ตัววิ่งเหมือนกันเนี่ยมันอาจจะหนีไม่ทันนะครับตอนหนีไปรีเนาะประมาณนี้แล้วก็ถ้าใช้ทุบเนี่ยก็ต้องโดดให้แม่นๆด้วย ส่วนอาหารเนี่ยถ้าใครไม่ไหวก็ใช้ไข่เจียวแทนก็ได้นะหรือไม่ก็ถ้าอยากใช้อันนี้แบบผมเนี่ยก็ใช้ tier ที่มันต่ำหน่อยเพราะว่ามันชามละสี่หมื่นอ่ะมันค่อนข้างแพงนะบางคนอาจจะซื้อไม่ไหวยาเป็นยาฮิวนะครับผม โอเคเจอคนละ skill พร้อมครับ ผมวิ่งใส่เลยนะเมื่อกี้เขาโดนหมาแทะเกือบตาย ตัวอะไรวะ โอ้ไฟสบายเลย บอกครับ โอเคเขาเสียเสื้อแล้วนะโอเคเขาเสียรองเท้าแล้วด้วย พยายามพยายามตามตามไปห่างๆแล้วรอรองเท้าเขาหมดก็ได้นะอันนี้ไม่ต้องรีบนะ แล้วเดี๋ยวเรากดรองเท้าวิ่งเข้าไปซัดแล้วก็ combo อีกรอบเลยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เขาโดนหมาแทะมา โอเคปั๊บตบ โอเคโดดปั๊บโดดข้ามมันโดดไปอมตะนะครับสามารถโดดข้ามไฟได้นะ ปั๊บสวยเรียบร้อย โอเคผมเจอคนละเดี๋ยวเช็คของก่อนนะเหมือนเดิม ไฟอีกแล้วเหรอ โอ้โห เจอไฟอย่างบ่อย ไม่ใช่อย่างบ่อยเพิ่งเจอสองรอบร้องบ่อย <laughs> แต่มันซ้ำกับตัวเมื่อกี้ไงแต่ใส่ของคนละแนวกันเลยนะ โอ เค ตามเขาไปก่อนครับ เหมือนเขาจะไปเปลี่ยน skill หรือเปล่าไม่นะ นี่ใช้ skill แบบเดิมอยู่นะไม่ได้เปลี่ยนอะไรแต่เขาวิ่งหนีผมเนี่ยเขาวิ่งหนี อ๋อเขาเปลี่ยน skill เสื้อเป็นน้ำแข็งครับโอเคถือว่าตั้งรับได้ดีนะเจอเมสใช้ skill เสื้อน้ำแข็งถูกแล้ว โอ้ shit ซวยผมพลาด เมื่อกี้ผมพลาดเมื่อกี้ผมพลาด โอเค ผมรูทเขาให้โดนลาวาได้รอบหนึ่ง ถือว่าดี ผมตามกลับไปครับ กดรองเท้าวิ่งไปเลย อ้อชิต โอเค โอเค อ่ะ ulti Mace เนี่ยตอนกระโดดเนี่ยเป็นอมตะนะครับเมื่อกี้อย่างที่เห็นก็คือผมกระโดดพอดีแล้วเขาก็ ulti พอดีนะผมเลยไม่โดน damage เลยมันเข้าเป็นศูนย์นะครับเพราะว่าอ่านั่นแหละช็อตกระโดดผม ประมาณนี้ โอเค ตอนนี้รอบสามแล้วนะตัวอะไรวะได้ยินเสียงเก็บ stack ว่าไม่ไม่พวก assassin ก็หอกอะมีสองอย่างคือผมได้ยินเสียงเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงแม่ง แม่งชูเก็บ stack อะ เดี๋ยวดูก่อนผมไม่แน่ใจ ไม่ assassin ก็หอกอะมีอยู่สองอย่างเดี๋ยวผมหลบมุมนี้นะเวลาเขาเดินมาหาเราจะได้ลำบากหน่อย โอเค เหมือนจะเจอของแข็งว่ะ คนนี้ น่าจะไม่ธรรมดา โอเคผมว่าผมซวยแล้วล่ะผมอาจจะล่วงรอบนี้นะ โอเค ยากว่ะ ยากจริงนะคือเขาเป็นไทดิตี้ซึ่งเขา ulti เขาก็เป็นอมตะ ulti ผมก็เป็นอมตะคือผมต้องโดดที่หลังเขาอะอารมณ์ ซึ่งแบบบางทีมันก็ไม่ได้ไง เมื่อกี้คือผมรูทปุ๊บเขาโดดอะผมฟาดสองรอบคือเป็นศูนย์เลยเขาโดดพอดี คือผมต้อง ผมต้องเล่นดีมากๆอะตอนเนี้ย คือจริงๆมันก็ไม่ได้ยากหรอกถ้าเรารอเขาโดดก่อนแต่ผม มันมันมันยากสำหรับผมเพราะว่า ping ไอ ping ประเทศไทยเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> มันอยู่สองร้อยแปดสิบซึ่งมันกะจังหวะได้ไม่เป๊ะเท่านั้นเวลาเขาโดดอะบางทีแม่งแม่งปิงแม่งโดดเคลื่อนก็มีนะ ปุ๊บผลักไปหายอ้วนสวยไอ้อ้วนตบให้หน่อย เฮ้ย โดนล้างวาละ รอรอรอผลักไอ้หกวิ เดี๋ยวเรากลับเข้าไปสวน ฮึบ ตึงนะ ตึงนะตึงนะ ตึงนะ ตึงนะ ตึงอ่ะ โอ้ยตึงจัดตึงจัดไอ้นี่ โอเคครับตอนนี้ลงมาสามรอบติดได้เจ็ดแสนนะครับผมจะลงต่อรอบที่สี่เลยเพราะปกติเราให้ดูกันประมาณสี่รอบนะซึ่งนั่นแหละถ้าถ้ารอบที่สี่ผมแพ้ก็ร่วงหมดนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วย <laughs> ว่าจะร่วงหรือเปล่า มารอบสุดท้ายละ มาดูว่าจะร่วงไหมนะครับหอกอีกแล้วเหรอ ชีวิตแม่งไม่เจอแต่ไอ้พวกนี้วะ อ่า ไป ไปไหนก็ไป อย่างนี้ไม่ดีนะเนี่ย ขอรีแป๊บ <laughs> นี่นะนี่นะเนนะนี่นะนะนะนี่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 นะนะนี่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 นะนะนี่นะนี่นะนี่นี่นะนะนี่นะนะหาสาวไม่เจอกูทำเสียงเองแม่งเลย โอเคผมพร้อมแล้วผมรีเลือดเสร็จแล้ว ไหนไม่ทีดิเมื่อกี้ไม่ทันตั้งตัว <laughs> เปล่าจริงๆก็ตั้งแล้วแหละแต่โดดไม่โดนอะ ทำไงได้วะ ใช่ป่ะเพื่อน มันเปลี่ยนมาเป็น skill ดึงแล้ววะ ตอนนี้เขาจะ hook ผมแล้วนะครับผมนี่แต่ hook ไม่โดนไง ฮึบนี่ ไงล่ะ เออวิ่งหนีไปแล้วครับ แล้ว ulti โดดข้ามลาวานะจะ damage ได้เป็นศูนย์แล้วก็ก็ตามไปเลย เขาเสียอมตะไปแล้วทีนึง ซึ่งตอนนี้แม่งไปไหนแล้ววะ โอเคเจอแล้ว จะรู้เราคาลาวาปะ อึ๊บโอเค ได้ได้อย่างนี้ได้ ไปเลย เขาผ่านตรงนี้เลือดเขาลดเยอะนะเนี่ย Walk ครับ โอเค อีกรอบหนึ่งเราใช้ผลักแทน walk นะ รอบนี้เราใช้ walk นะ เพิ่ม cancel เขาไม่ให้เขาอ่าเขาเรียกว่าไง ไม่ให้เขาทำอะไรเรานะครับ แต่รอบหน้าเราใช้เป็นผลักเนาะ ไม่ต้องแล้วล่ะ ไม่ต้องมีรอบหน้า เออ finish him อืม สี่รอบครับผมเนาะๆมาดูกันว่าได้กี่บาทนะครับจากการลงสี่รอบ ผมขี่ควางมาเลยนะ เพราะผมกะจะลงหลายรอบก็เลยขี่ควางนะครับ ดีนะอยู่โลกตัวเองนะ จัดของได้นะ โอเค เรามาดูวิธีการทิ้งของกันนะ <laughs> ว่าทิ้งอะไรดีนะ ยาพิษอันเนี้ยมันถูกแปดร้อยไปเลย เอากดถุงตังมาก่อน แล้วถุงตังมากดนะครับ โอเค rune อ่า พวก rune เก็บได้เพราะเรามี stack ไว้อยู่แล้วนะ เลยเราเคลียร์พวก rune ก่อนนะ ขยะผมไม่มี stack นะ ผมไม่ได้เก็บขยะมาเลย ปลาเนี่ยสามตัวสี่พันเองนะ ไม่ได้เท่าไหร่ ในนี้เรามีอะไรถูกอีกบ้างอะ ดูก่อนนะครับ ยาพิษเจ็ดขวดห้าพันเลยนะ แพงอยู่ อ่า อะไรถูกวะ คาถา คาถาสี่พัน ในนี้มีอะไรแพงบ้างอะ มีม้าแพง อ่า เราทิ้งขวานก่อน แล้วเราเก็บม้าแทน อันนี้เท่าไหร่ อันนี้สองหมื่นนะครับ อ่า เราทิ้งคาถาสี่พันไปเลย เราสองหมื่น ไออันเนี้ยประมาณเจ็ดหมื่นอ่า เจ็ดหมื่นนะครับ อ่า เดี๋ยวเราเจ็ดหมื่นเราทิ้งหมวกน้ำแข็งนะครับสองพันแล้วก็เอาเจ็ดหมื่นมาปึ๊บสองถ้วยอันเนี้ยแปดพันอ่าแปดพันถึงเก้าพันเนาะรองเท้าคู่นี้สองหมื่นอ่ะตรงนี้เรามีแปดพันกับสองหมื่นนะครับแปดพันอ่ะเนี่ยเราทิ้งอันนี้เลย แล้วเราเอาแปดพันชึบ ทีนี้อะไรกันนี่ไง อันนี้สามพันเอง ทิ้งอันนี้เลย เราเอาสองหมื่นมาโอเค เอาไปเล่นกันได้นะครับ เป็นอาวุธที่ค่อนข้างโกงเลยในดัน Stalker ครับ จริงๆใน Slayer ถึงถึงไม่โกงมากแต่ก็ไม่ได้แย่นะครับ ไม่ได้น่าเกลียดเล่นได้เหมือนเดิมเลยนะครับผม สามารถที่จะบิวต่อไปเล่นใน Slayer ได้เลยเนาะอาวุธชิ้นนี้นะครับ ไปละ บ๊ายบายครับ
Tell me, can you hear the symphony?